วันนี้ Madina Academy นะคะ มีวิธีการโปรแกรมจิตมาฝากพวกเรากันค่ะ วิธีดึงดูดสุขภาพดี ความมั่งคั่ง และความสำเร็จนะคะ ต่อไปนี้ค่ะเป็นหลักการที่สรุปจากเรื่องราว ที่ได้ ปฏิบัติมานะคะ แล้วประสบความสำเร็จ ก็ได้แบ่งปันกันนะคะ ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าทุกๆอย่างมาจากภายในตัวเรา จงระวังความคิดของตัวเองนะคะ ขอให้จินตนาการมองเห็นภาพให้ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาค่ะ พอถึงสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆ ให้พูดถึงสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆ ด้วยแรงปรารถนาที่มากพอ คาดหวังถึงสิ่งที่เราต้องการว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณเทมมี่ลินส์ได้เล่าประสบการณ์ที่เธอปฏิบัติให้ฟังว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันรู้สึกสงบจิตใจ ในขณะที่ ไม่มีความเกลียด ความโกรธ ความกังวล ความอิจฉา ความริษยา ความเศร้าโศก ความกลุ้มใจ ความผิดหวัง ความกลัว เมื่อนั้นฉันก็สามารถได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ดูเหมือนว่าความมหัศจรรย์ทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาพร้อมๆกัน คุณลินส์สามารถเปลี่ยนอาชีพจากนักกฎหมายอิสระมาเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ในรัฐฟลอริดานะคะ ภายในเพียงเวลา หนึ่งปีหกเดือนเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะก็ได้มาตอกย้ำนะคะว่าคำโปรแกรมจิตนั้นสำคัญจริงๆนะคะ ต่อไปค่ะ ดึงดูดสุขภาพดีเลิศ โปรดรับรู้ไว้เถิดว่าทุกๆเซลล์ในร่างกายของคุณนะคะ มีสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัวเอง เซลล์ทุกๆเซลล์นะคะ รู้ดีว่าทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตรอดและมีสุขภาพดี ทุกๆเซลล์ทำหน้าที่เพื่อเป้าหมายที่เหมือนกันก็คือการมีสุขภาพที่ดี แต่สาเหตุที่คุณป่วย และหลายๆคนป่วย เพราะคุณไม่พยายามเข้าใจถึงจิตใจของเซลล์ในร่างกายของคุณ คุณไม่นำพาต่อความต้องการของเซลล์ ไม่เอาใจใส่และไม่รู้รักมันเท่าที่ควร คุณอยู่ในแต่ในที่ร่ม ไม่พยายามให้แสงแดดสาดส่องทุกเซลล์ของคุณ ไม่พยายามออกกำลังกาย ไม่พยายามควบคุมอาหาร เมื่อนั้นเซลล์ของคุณก็จะดูแลเหมือนขาดพลังงาน คุณก็จะเป็นโรคต่างๆนานา ทุกๆเซลล์อะค่ะ พยายามที่จะรักษาตัวเราให้ดีที่สุด แต่ตัวเรานั่นเองล่ะค่ะ พื้นฐานแล้วเราต้องเกิดจากความรักตัวเองก่อน สุขภาพของเราก็จะดีตามที่ความคิดของเรากำหนดนั่นเองค่ะ สุขภาพปัจจุบันของเรานะคะ เป็นผลมาจากความเชื่อในอดีตของเรา ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากอารมณ์ ความคิดและความรู้สึก พฤติกรรมต่างๆในอดีตของเรา คือสิ่งสะท้อนความเชื่อของเรานะ ซึ่งก็เป็นผลโดยตรงมาจากอารมณ์และความคิดนั่นเอง วนเวียนกันไปเชื่อมโยงและออกแบบสุขภาพของคุณในที่สุดนะคะ ความคิดของเรานะคะ เป็นผู้ออกแบบเราเองอ่ะเป็นผู้ออกแบบความ แข็งแรงของเรา ความ ต้องการของเราจะแปรเปลี่ยนสภาพให้เป็นอย่างไร อยู่ที่เราค่ะ สื่อสารกับตัวเองว่าเราคิดเราชอบอะไรเราต้องการเป็นแบบไหน สิ่งแรกที่เราต้องเปลี่ยนก่อนนั่นคือความคิดของเรานั่นเองนะคะ ดิฉันรับประกันได้ว่ากุญแจสำคัญเมื่อคุณนะคะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร การดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย ความเชื่อเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ความเชื่อเกี่ยวกับการพักผ่อน ความเชื่อเกี่ยวกับการกระบวนการคิด เมื่อนั้นล่ะค่ะ พฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แล้วสุขภาพที่ล้ำเลิศนะคะ ที่คุณไม่เคยคาดคิดนะคะ จะค่อยๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วและมหัศจรรย์ด้วย เริ่มต้นให้ทำดังนี้นะคะ ให้ตัดสินใจทันทีเดี๋ยวนี้ค่ะว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จิตใจและร่างกายจะเชื่อมโยงกันเสมอ และไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เมื่อคุณทำตัวเสมือนที่คนที่มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเลิศแล้วนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ก็เชื่ออย่างนั้นว่ามันเป็นเรื่องจริง มันเป็นความจริง จากนั้นค่ะ จิตใต้สำนึกจึงออกแบบค่ะ คุณจะสร้างพลังดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆ ให้คุณเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยง เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การมีสุขภาพดีอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเปิด YouTube เปิด Facebook ต่างๆ ก็จะมีแหละ แต่ในเรื่องของสุขภาพ เพื่อนฝูงของคุณก็จะเป็นคนที่รักสุขภาพ กฎพื้นฐานแห่งความสำเร็จว่าจงสร้างแซงทำไปเรื่อยๆ จงแซงรักตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว สิ่งแวดล้อมของคุณอ่ะจะถูกเชื่อมโยงให้คนที่รักสุขภาพมาดูแลคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่เองค่ะก็คือพลังแห่งความคิดก็จะเป็นจริงได้เสมอ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ มาดีนาอะคาเดมี่ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ